การเดินทางแห่งความสุข ธรรมชาติของชีวิต ชีวิตที่ต้องเรียนรู้และอยู่กับมันจนวันสุดท้าย อย่าตัดสินวิถีชีวิตของคนอื่น เพียงเพราะเขาไม่ได้ใช้ชีวิตแบบเดียวเหมือนตัวเอง ความสุข ความพอใจของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันค่ะ ความหวังหรือความฝันของแต่ละคนก็แตกต่างกันไป บางคนที่เรียนจบสูงๆ เขาก็เลือกจะทำสวนทำนา เขาก็เลือกดีแล้วที่จะเป็นนายตัวเองค่ะ สำหรับเจี๊ยบวันนี้ก็มาเที่ยวที่สถานีรถไฟตรังค่ะ ได้มาเที่ยวเมืองตรังแล้ว ก็นึกถึงการเดินเล่นเพลินๆ นอกจากสถานีรถไฟเมืองตรังแล้วนะคะ เจี๊ยบก็จะนึกถึงถนนคนเดินสถานีรถไฟตรังค่ะ พูดถึงถนนคนเดินสถานีรถไฟตรังนะคะ หรือชานชาลาไนท์มาร์เก็ตซึ่งตั้งอยู่ด้านหน้าของสถานีรถไฟตรังเลยค่ะ ที่นี่นะคะ ถือเป็นอีกแหล่งช้อปปิ้งยามค่ำคืนของเมืองตรังเลยล่ะค่ะ ภายในตลาดนะคะจะมีร้านค้ามากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นของใช้เครื่องประดับเสื้อผ้าแฟชั่นโดยเฉพาะของกินที่นี่จะมีให้เลือกทานกันอย่างมากมายทั้งอาหารคาวหวานผลไม้ ทางตลาดก็จะมีการจัดวางโต๊ะไว้ให้นั่ง ซึ่งระหว่างที่รอก็ต้องหาอะไรทำกันก่อน โดยการมาเดินเล่นเพลินๆที่สถานีรถไฟตรังก่อนค่ะ เพราะถนนคนเดินสถานีรถไฟตรังก็จะเปิดให้บริการทุกวันศุกร์ถึงวันอาทิตย์ค่ะ ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาค่ะ ที่สถานีรถไฟก็จะมีมุมถ่ายรูปให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายกันด้วยนะคะ